หลังจากที่เราได้รับฟังความรู้สึกตัวแทนของคนไทยที่มีความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์กันไปแล้วนะครับ เราจะไปดูมุมมองของชาวต่างชาติกันบ้าง ว่าเขามีความรู้สึกอย่างไร
I have to read on the internet about him, and uh, it's a man that I don't know. Yes, I know so, but uh, I was very surprised of uh, his uh, quality and of uh, his intelligence. I say that he, he had very um, he had prize of UNESCO and uh, overall. I understand why Thai people love the king.
So I have to admit, I don't know so much about him, but I think he was a really good man because I see uh, that a lot of Thai people like him really much, and I see all the nice pictures. He uh, played a lot of music, and uh, he cared for people, like did some charity stuff. So that's what I know about him and saw so far, and uh, yeah.
I think he is probably one of the most fantastic kings ever, ever in history in the world, because he has put all his knowledge to helping the people of his country. He has, he, he's a musician. He's uh, uh, given resources to the people, how to live on an everyday basis. And his life was about that. I don't know any other king in, uh, on a throne that has done so much for their people.
และตอนนี้นะครับผมได้ก้าวตามมาพบกับหนึ่งตัวแทนของชาวต่างชาติ ที่มีความรักในประเทศไทย มีความรักและเทิดทูนในพระมหากษัตริย์ของไทยโดยแท้จริงเลยนะครับ สวัสดีครับพี่โจนัส
สวัสดีครับผม
พี่โจนัสครับเข้ามาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้วครับ
ส สามสิบ กว่าปีแล้วครับผม ผมตามคุณพ่อคุณแม่มาตอนยังเด็กอยู่นะครับ ก็ได้เติบโตที่นี่ได้สัมผัสกับวิถีชีวิตไทยตั้งแต่ยังเล็กๆอยู่นะครับ
ครับ
ก็เลยมีความผูกพันที่เกิดขึ้นแบบธรรมชาติ
พี่โจนัสคงทราบดีอยู่แล้วว่าคนไทยทั้งประเทศมีความรักและก็มีความเทิดทูนในหลวงรัชกาลที่ เก้า ถ้าเกิดถามในมุมมองของชาวต่างชาติ มีความรู้สึกยังไงต่อพระองค์ท่านบ้างครับ
ความประทับใจหรือว่ามีความรัก ต่อพระองค์ท่านนะฮะ คือเกิดจาก ธรรมชาตินะครับ ผมเองก็คือพอมาอยู่เมืองไทยก็รู้สึก ร่มเย็นนะครับ ผมชอบมากนะครับ ก็คือที่คนไทยจะเรียกพระองค์ท่านว่าพ่อ
ครับ
นะฮะ ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านเป็นถึงพระมหากษัตริย์ของแผ่นดินแผ่นดีแผ่นดินนี้ แต่พระองค์ท่าน ก็ยังพร้อมที่จะทำหน้าที่เป็นบิดาของปวงชนชาวไทย ถึงยังไงก็แล้วแต่พ่อยังห่วงใยลูกอยู่นะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประทับใจผมมาก ตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วก็สัมผัสได้อย่างลึก คือสัมผัสได้อย่างลึกซึ้งเลยนะครับ ถึงเรื่องของเป็นการทรงงานที่เกิดจากความรู้สึกรักพระสกนิกรอย่างแท้จริง ต้องยอมรับว่าบุคคลท่านนี้เป็นมากกว่าแค่คนของแผ่นดินไทย ถือว่าเป็นบุคคลของแผ่นดินโลกจริงๆนะครับครับ
พี่โจนัสเองก็ได้แสดงถึงความอาลัยนั้น โดยการได้แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาด้วยใช่ไหมฮะ
ก็ สิบสาม ตุลาที่ผ่านมาก็คือเป็นวันโศกเศร้าของแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
ผมก็รู้สึกพร้อมๆกับคนไทยหลายๆคนนะ ผมเชื่อว่าเราก็รักของเรา เราก็รู้สึกของเรานะครับภาพของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่
ครับ
ทำให้เรารู้สึกร่มเย็น รู้สึกปลอดภัยมีเคียงคู่เรามาโดยตลอด มันเหมือนเป็นสิ่งที่นิรันดร์
อืม
ที่ จะต้องอยู่ไปชั่วนิรันดร์จริงๆอ่ะ แต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ ก็อยากจะแสดงออกนะครับ ทีนี้เราอาจจะมีพื้นที่ของเราเล็กๆ สิ่งที่ที่น่าจะเกิดประโยชน์มากที่สุดก็คือการถ่ายทอดเป็นภาษาอังกฤษ
อืม
หนึ่งเราได้แสดงออกจากใจเราจริงๆเป็นภาษาแรกของเรา
ครับ
แล้วก็สองก็คือ เผื่อว่าเพลงนี้จะทำหน้าที่เล็กๆในการนำเสนอเรื่องราวของพระองค์ท่านสู่ชาวต่างชาติ หรือคนที่ยังไม่ค่อยรู้ ส่วนเนื้อหาของเพลงนะครับ จุดประสงค์ก็คืออยากจะนำเสนอ สิ่งที่พระองค์ท่านฝากไว้กับประวัติศาสตร์
อืม
ของโลกเลยนะครับ
ครับ
นั่นก็คือการทรงงานนะครับ บรรทัดแรกก็คือ for a scepter he chose a pencil ความหมายคือแทนคทา พระองค์ท่านทรงเลือกดินสอ
สอ
เพราะดินสอนี้จะเห็นในเป็นร้อยๆเป็นพันๆรูปเลยนะครับ
ครับ
แต่รูปที่พระองค์ท่านมีคทาในพระหัตถ์นี้ที่ผมเห็นเองนะฮะอาจจะไม่ถึงสิบซะด้วยซ้ำนะครับ
For a scepter he chose a pencil, for a crown a simple cap.
His royal transport, a truck for rough, rugged paths, his stately palace, a research lab. His royal pavilion was an army tent.
สิ่งที่พิสูจน์ให้เราเห็นว่าให้เราเห็นว่าพระองค์ท่านทรงเป็นนักพัฒนา และผมเชื่อมั่นว่าสิ่งนี้เกิดจากความรักที่มีต่อประเทศไทยและคนไทยจริงๆ
Plane to survey the land where the need was, our king was there.
King of kindness, care and tenderness, giving up himself to help his people.
การที่คนไทยมีความรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ เพราะพระองค์ท่านทรงปกครองแผ่นดินโดยธรรม บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับปวงชนชาวไทยได้อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยอย่างสงบสุขและร่มเย็นนะครับ แต่สำหรับชาวต่างชาติผมเชื่อว่าการที่เขาจะรักจะศรัทธาใครสักคนนั้น จะต้องเกิดมาจากความดีโดยแท้จริง ซึ่งผ่านมาจากการกระทำที่แสดงออกมาให้เห็น และผมเชื่อว่านี่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทำให้ชาวต่างชาติได้รู้ว่าทำไมคนไทยถึงได้รักพระองค์ท่าน หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่กับรายการก้าวตามพ่อเป็นประจำทุกวันศุกร์หลังเคารพธงชาตินะครับ ผมวรเกียรตินิ่มมากลาไปก่อน สวัสดีครับ
สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิต มิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุข น่าอยู่ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่ออัญเชิญลงพิมพ์ในนิตยสารที่ระลึกครบรอบ สามสิบหก ปี ของสโมสรไลออนกรุงเทพ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด
For a scepter, he chose a pencil. For a crown, a simple cap. His royal transport, a truck for rough, rugged paths, his stately palace, a research lab.